สวัสดีครับ วันนี้ผมมีดิจิตอลมัลติมิเตอร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาแนะนำคุณผู้ชมให้รู้จักนะครับ รุ่นนี้ ยี่ห้อ CADIK นะ DM-21A นะครับเขาบอกว่าเป็น มิเตอร์ ที่ผลิตจากไต้หวันนะครับ ผมก็ เอารุ่นเอายี่ห้อไป search ดูนะครับก็ปรากฏว่าก็ไม่มีนะฮะข้อมูลรุ่นนี้ของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ก็ซื้อมาจากแอป Shopee นะครับ ราคาก็ 500 นะครับ ประมาณ 500 บาทนะครับซื้อก็ ผมใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับ อยู่กับผมมาหลายเดือนแล้วตัวนี้ นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นมิเตอร์ของบ้านเรานะของไทยเรานะครับ ที่ไปจ้าง OEM นะครับ จากไต้หวันทำให้นั่นเอง นะครับ ลองไปที่เว็บ Shopee ดูนะครับ ก็ จะเห็นรุ่นนี้ขายอยู่นะครับ นะครับ เรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ จริงๆก็น่าเบื่อนะครับว่ามาอ่านสเปคพวกนี้นะ ผมจะให้ดูในส่วนที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญมาเลยก็คือ Display Count นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ 1999 นะครับ อันนี้ก็แสดงผล ถ้าเป็นมิเตอร์ในยุคปัจจุบันผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ตัวนี้นะ น่าจะสัก 4,000 6,000 อะไรประมาณนี้ก็น่าจะดีนะครับ ส่วนตัวที่ สะดุดตาอีกตัวหนึ่งก็คือ temperature ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะวัดอุณหภูมิได้ นะครับ โดยทั่วๆไปราคาประมาณนี้ก็อาจจะวัดไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าตัว แบตเตอรี่นะครับก็ 3A นะครับ 2 ก้อนนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับผมที่ วัดได้นะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้เป็นแบบ True RMS แล้วนะครับ แล้วก็ capacitor ที่วัดได้สูงสุดก็ประมาณ 2 มิลลิฟารัดนะครับ หรือประมาณ 2,000 ไมโครฟารัดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็ ให้ดู แค่นี้นะครับ ของในกล่องมันก็จะมี ไอ้สายโพรบนะครับ วัดอุณหภูมิมาตัวนึงนะครับ ตัวนี้แล้วก็ แถมไอ้เจ้าฟิวตัวเล็กๆมานะ เป็น spare มา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ สายโพรบวัดอุณหภูมิ ข้างในก็จะมีคู่มือนะเป็นแผ่นพับแผ่นหนึ่งนะครับ โดย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยดูกันนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็มาดูในส่วนของตัวมิเตอร์เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับมาในโทน แดงนะแดงๆส้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี สายโพรบ สายวัดตรงนี้นะครับ เขาเป็น ตรงนี้เป็น Cat 3 แล้วนะครับ 10 แอมป์ 1,000 โวลต์ max นี่เป็น Cat 3 แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ถอด ให้เจ้าตัวปลอกพวกนี้ได้นะครับ เผื่อต้องการวัดในพื้นที่แคบๆ มาดูในตัวของมิเตอร์กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น selector นะครับ เลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมี โวลต์ DC AC นะครับ วัด ความต่อเนื่องวัดไดโอดนะวัดความต้านทาน วัดตัวเก็บประจุ วัดอุณหภูมินะครับ วัดความถี่ อันนี้ก็เป็นโหมดวัด กระแสนะครับ ไมโครแอมมิลลิแอมแอมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ NCV นะครับ Non Contact Voltage นะครับ ก็คือ ถ้าเราเปิดมาที่ นะครับปุ่มนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไอ้ ตัวบริเวณหัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปใกล้ๆกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ถ้ามีแหล่งจ่ายไฟมานะครับ ตัวมิเตอร์มันก็จะ ร้องเตือนนั่นเองนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดมาดูก่อนนะ ตัวนี้กดค้างไว้นะครับ มันจะเป็นไฟฉายด้วยนะ ตรงนี้ เอาไว้ใช้ที่แสงน้อย แล้วก็จะมี black light ตรงนี้ด้วย นะครับ กดค้างอีกทีหนึ่งมันก็จะปิด อันนี้ก็เป็น Data Hold ได้นะครับ ในขณะที่เราวัดเนี่ย เราอยากค้างค่าแล้วก็ กดมันก็จะค้างให้เรานะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเลือก range range นี้ก็จะเป็นในส่วนของ สเกลนะครับ จุดทศนิยมความละเอียดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ เหมือนมิเตอร์ทั่วไปแหละครับสมมุติผมปรับมาตรงนี้นะครับ โดย default มันก็จะเป็นวัดตัวต้านทานนะ เรากดครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นวัดไดโอด กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นวัดความต่อเนื่องนะครับ มันก็จะหมุนวนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DC อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น AC สังเกตดูนะ พอวัดโหมด AC มันจะขึ้น True RMS เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เหมือนทั่วไปนะครับ ส่วน ตัวสายโพรบตรงนี้นะครับ ถ้าเอามาไว้ตำแหน่งนี้เนี่ย มันก็จะวัด โวลต์นะครับ วัดโวลต์ วัด ไดโอด วัดความต่อเนื่อง วัดตัวเก็บประจุได้ตามปกตินะครับ รวมถึงวัดไอตัว กระแสได้ประมาณ 200 มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากวัดกระแสที่มากขึ้นจนถึง 10 แอมป์เนี่ย ก็ต้องย้ายสายสีแดงตรงนี้นะครับ มาที่ฝั่งนี้นะครับ 10 แอมป์เนี่ย ส่วนสายสีดำ เสียบพอร์ต common ตรงกลางนะครับ ไม่ต้องย้ายไปไหนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง test ฟังก์ชันที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอากระดาษมาลองก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมจะมีวัดโวลต์ฐาน 3A ตัวนี้นะครับ มี วัดตัวความต้านทานนะครับ ผมมีความต้านทานตัวนี้ 0. อันนี้ 0.5 โอห์มนะครับ อันนี้ประมาณ 1.5 นะ 1.5 กิโลโอห์มนะครับ วัด 2 ตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ นี่ครับ C มี 470 ไมโคร นะครับในตัวถังแบบนี้นะเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับตัว มี C ประมาณตัวนี้นะครับค่าอยู่ที่ 1,000 พิโคฟารัดนะครับหรือประมาณ 1 นาโนฟารัดนะเป็นไมล่านะครับ1ตัว แล้วก็จะมีตัว ไม่รู้เห็นกันไหมนะครับ MOSFET นะ N Channel นะครับของ Toshiba นะตัวนี้ 10 แอมป์600 โวลต์นะครับ1ตัวแล้วก็มี อันนี้เป็น Schottky Diode นะครับ30 แอมป์100 โวลต์ครับอันนี้1ตัวนะครับ ก็ที่ใช้วัดนะครับใช้เช็คกันก็จะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณนี้ นะครับผมส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็ คุณผู้ชมก็น่าจะใช้ ประจำอยู่แล้วนะครับวัดไฟบ้านอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวรองก่อนนะครับ ลองมิเตอร์ก่อน นี่ครับอันดับแรกนะครับผมจะวัด ถ่านก่อนนะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมอันนี้ก็น่าจะพอเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวใหม่ตั้งใหม่ โอเคมุมนี้น่าจะดีกว่านะครับ ตั้งไปนะครับวัดโวลต์ DC นะครับ ซ้ายมือผมจะจับไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ฐานตรงนี้นะ 1.6 โวลต์ นะครับค่าที่ได้ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ ไม่ได้ดิ้นอะไรมากมายนะ นิ่งเลย การดีเทคก็ไวนะผมว่านะครับ นะครับก็โอเคนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะไปวัดตัว ต้านทานนะครับตรงนี้ผมก็ปรับมา แล้วผมลองเช็คดูสายโผล่ตรงนี้หน่อยนะครับ จิ้มดู มันจะมีความต้านทานสายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่เป็น 1.5 กิโลโอห์มนะครับผมจะไม่ปรับมิเตอร์ไป นี่ครับให้มันปรับ ให้ปรับ auto ของมันเลยนะครับ ได้ค่าที่ประมาณ 1.4 กิโลโอห์มนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะตรงนี้ การ detect เนี่ยก็ค่อนข้างไวนะครับผมว่าค่อนข้างไวเลยนะ มาดูที่ 0.5 โอห์ม นะครับ ตรงนี้ ผมจะลอง ปรับดูตรงนี้นะครับ อาจจะยากหน่อย เดี๋ยวผมจับมาเทอย่างนี้เลยดีกว่า 0.5 วัดได้ 0.9 นะครับ เพราะว่ามันมีความต้านทานสายอยู่นะครับ 0.4 อันนี้นะครับเราแตะไว้แล้วก็มากดปุ่มฟังก์ชันนะครับ มันจะเซตศูนย์ให้เลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการวัดค่า ความต้านทานนะครับ ที่ค่าต่ำๆมากนะครับ มันจะเซตศูนย์ให้ เดี๋ยวผมวัดใหม่ ค่ามันก็จะตรงนะครับ ประมาณ 0.5 โอห์ม ถ้าเรามาดูแบบนี้ ครับเดี๋ยวขึ้น 00 เลยนะครับ การเซตค่าแบบนี้นะครับ จะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราเลือกย่านไปย่านอื่นนะครับ ค่ามันก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเซตใหม่นะครับ โอเค ต่อไปผมจะวัดตัว capacitor นะครับ ตรงนี้ 470 ไมโครฟารัดนะครับ ก็เลือกย่านตรงนี้ ไปอีกนะครับ ให้เป็นย่านวัด อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม เลือกย่านมาวัด capa ตรงนี้นะครับ บิดมาตรงนี้นะ มันจะมี ขีดตรงนี้นะ สีดำ สีดำนี่เป็นสายลบนะครับ สายดำ ตรงนี้ แล้วก็บวก มาตรงนี้ 470 เดี๋ยวผมวัดใหม่นะครับเนี่ย จับยากหน่อย ได้ประมาณ 0.472 มิลลิฟารัดนะครับ ก็ประมาณ 470 ไมโครฟารัดนั่นเองนะครับ อันนี้วัด capa นะครับ ยิ่งความจุเยอะนะครับ มันก็ยิ่งจะต้องรอนะครับ ให้ มิเตอร์นี่มันประจุเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็น 1,000 พิโคฟารัดนะครับ เป็น C แบบ ไมล่านะครับ หรือว่า 1 นาโนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะวัดดูนะ เอาขาออกมาก่อน วัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดนี้ดู สังเกตดูนะครับ ประมาณ 1.02 นะ ตีเป็น 1 นาโนฟารัดนั่นเองครับ ยิ่งความจุน้อยนะ มันจะ detect ไวเลยนะครับนะ แตะปุ๊บก็ขึ้นปั๊บเลยนะครับ ในคู่มือเขาบอกว่ามีความละเอียดได้ถึง 10 พิโคฟารัดเลยนะครับเนี่ย วัดได้ค่าเล็กขนาดนั้น แต่ผมไม่มี ตัว C ขนาดนั้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมา เช็คนะครับ ความ การ detect ความต่อเนื่องของเขานะ เดี๋ยวผมจะแตะตรงนี้นะครับ ว่ามันจะไวแค่ไหนนะ สังเกตมันจะมี LED แล้วก็เสียงอยู่นะครับตรงนี้ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีการตอบสนองที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาวัดตัว ไดโอดก่อนนะครับอันนี้เป็น Schottky ไดโอดนะครับแรงดันตกคร่อมเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ ในคู่มือเขาบอกมานะครับว่าไอ้ ไฟนะครับแรงดันที่ออกมาตอนวัดไดโอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.2 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวผมวัดยิง สาย นะครับ สีดำไปจิ้มขา drain นะครับสีแดงไปจิ้มขาซอสตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นไดโอดนะไดโอดสามขาขอโทษด้วยนะครับ มัน ไดโอดสามขาหันหัวชนกันนะครับ ตรงนี้ 0.154 ตรงนี้ 0.153 อันนี้เป็นแรงดันตกคร่อมนะครับ ค่าที่ได้ก็ถือว่านิ่งนะครับไม่ได้ แกว่งอะไรนะครับ อันนี้เป็นไดโอดนะครับ ต่อไปเป็น MOSFET นะเมื่อกี้ดูผิดนะ อันนี้เป็น MOSFET N channel ของโตชิบะนะครับ อันนี้ถึงจะมี gate drain source นะครับ สายสีดำ เอาไปจิ้มไว้ที่ขากลางนะครับขา drain แล้วก็สายสีแดง จิ้มที่ขาซอส ก็ขึ้นแรงดันตกคร่อมประมาณนี้ นะครับแล้วผมจะลองทิก เปิดดูนะ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมทิกเปิดแล้ว ทิกปิดอีกทีหนึ่ง ได้ขึ้นประมาณ 0.5 ทิกเปิด ก็โอเคนะครับ MOSFET โอเคไดโอดโอเคนะครับ ค่าที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างนะครับค่อนข้างจะนิ่งดีนะครับไม่ได้แกว่งอะไรไปไหนมากมายนะครับ ฟังก์ชันที่ใช้ก็จะ ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ซ่อมนะครับวัดดีเสียอะไรพวกนี้นะครับวัดไดโอดวัด ตัวเก็บประจุนะวัดความต่อเนื่องวัดความต้านทานนะครับวัดโวลต์ AC DC พวกนี้นะครับแล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งของเขานะครับก็คือวัดอุณหภูมิ เนี่ยครับตอนนี้ห้อง ที่ตอนนี้อยู่นะครับก็ประมาณ26องศานะครับอันนี้ก็วัดได้เลยนะครับ เฮิร์ตก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแอมพวกนี้นะครับนานๆก็จะได้ใช้ทีส่วนใหญ่ใช้คลิปแอมจะสะดวกกว่านะครับเพราะว่า มันต้องไปเปิดวงจรนะครับทำให้ไม่สะดวกนะครับ ตัวนี้เป็น NCV นะครับ NCV เนี่ย ก็คือเอาไว้ test นะครับเวลาเราอยากรู้ว่า ไอสายไฟนะครับที่เราเนี่ย สงสัยว่ามันมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับปรับมาโหมดนี้นะครับแล้วก็เอาส่วนหัวตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะเขียนว่า NCV อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปใกล้ๆสายไฟนะครับมันก็จะร้องขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ใช้ง่ายอยู่นะครับ อันนี้ก็ หมดทุกฟังก์ชันนะครับที่ใช้บ่อยๆนะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับมาดู ปัญหาบ้างนะครับจากที่ผมใช้มา หลายเดือนเหมือนกันนะครับ มันก็จะ มีปัญหาอยู่นะครับที่เจอนะครับก็คือ ส่วนนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสังเกตเห็นรอยนะเหมือนรอย พลาสติกนะเปื่อยๆเหมือนโดนความร้อนตรงนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเก็บสายใช่ไหมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เก็บไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่า ละลายแบบนี้เลยนะครับทั้งๆที่มันไม่มีความร้อนอะไร อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ ส่วน นะครับจุดต่อไปนะครับที่ผมเจอนี่ปรากฏว่าเป็นตัวลูกบิดตรงนี้ นะครับผม ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับตัวฟังก์ชันพวกนี้นะครับมันจะเพี้ยน วัดค่าได้ดิ้นไปดิ้นมา ตรงนี้นะครับสาเหตุก็คือ ไอ้เจ้าตัวลูกบิดตรงนี้นะ ครับมันกดได้ ถามว่ามันปกติไหมมันก็ปกติของมันแหละนะครับแต่ว่า ข้างในมันนะครับมันจะไม่แน่นตรงนี้นะผมก็แก้ไขโดยการ แกะเครื่องออกนะครับผมแล้วก็ไปขันใหม่นะครับไปขันน็อตใหม่ ในแผ่น PCB ตรงนี้เลยนะมันรู้สึกจะรุ่มรวมอยู่นะครับผมไปขันใหม่มันก็แน่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็วัดได้เหมือนเดิม ถ้าใครมีรุ่นนี้อยู่แล้วเจอปัญหาเหมือนผมนะ มันดิ้นไปดิ้นมาวัดได้บ้างไม่ได้บ้างลูกไอตัว selector ตรงนี้นะครับลองแกะดูแล้วก็ไปขัน น็อตให้มันแน่นใหม่ข้างในนะครับถ้าใครเจอปัญหาก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับส่วนอื่นนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้งานได้ดีได้ปกติอยู่ นะครับผมวัดค่าก็อย่างที่เห็นนะครับก็ใช้ได้ ค่ามันก็นิ่งดีนะครับ ราคา 500 กว่าบาท นะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้ ถ้าไปเทียบกับที่ผลิตจากจีนนะครับยี่ห้อ ที่เราคุ้นหูกันบ่อยๆเนี่ย ผมก็ว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆพวกนี้มันก็น่าจะเป็นรองเขาอยู่ นะครับผมก็ลองพิจารณาดู นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับได้รีวิวไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ มีประมาณแค่นี้นะครับก็ขอ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ